ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
ผิวสวยปังครีมแตงโมใช้ดีต้องซิสต้า
วันศุกร์อีกแล้วฮะคุณผู้ชมแล้วก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special กับผมฟีรัศดรนอสุวรรณนะฮะทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง ครับ วันนี้นะฮะยังคงมีข่าวแซ่บๆ เด็ดๆ และก็ issue เหมือนเช่นเคยครับผมรวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วย แต่ตอนนี้นะครับไปฟังข่าวกันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวอะไรที่มาอัปเดตกันบ้างไปกันเลยฮะจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวคอนเสิร์ตครบรอบ เก้า ปีอย่างเป็นทางการแล้วครับสำหรับค่ายเพลงดังอย่าง What the Duck ครับที่ปั้นศิลปินระดับประเทศ และคว้ารางวัลมาแล้วทุกเวทีในบ้านเรานั่นเป็นการการันตีครับว่านี่คือความสำเร็จในด้านคุณภาพอย่างดีเลยทีเดียวครับล่าสุดเนี่ยเหล่าศิลปินนำโดยเป้อารักษ์ The Toy โบกี้ไลอ้อน และก็ยูโมดก็ได้นำทีมเปิดตัวคอนเสิร์ตครบรอบ เก้า ปีของค่ายแบบจัดเต็ม และก็ขนเพลงฮิตมาให้แฟนๆนั้นได้ลุ้นไปกับความสุข และก็ความสนุกที่จะเกิดขึ้นกับคอนเสิร์ตครั้งนี้กัน ซึ่งแฟนๆที่เฝ้ารอนั้นนะครับก็สามารถเข้าไปเช็คข้อมูลและก็รายละเอียดต่างๆ ผ่านทุกแพลตฟอร์มของทาง What the Duck ได้เลยครับ และอีกหนึ่งเรื่องนะฮะที่เหล่าสื่อมวลชนนั้นจับตามองก็คืออาการป่วยของโบกี้ไลอ้อนครับที่ก่อนหน้านี้นั้นถึงขั้นต้องเบรกงานเลยทีเดียว ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ออกมาอัปเดตให้ฟัง หลังจากแฟนๆนั้นเป็นห่วงสุขภาพเพราะว่ารับงานเยอะ โดยเธอชี้ครับว่าเรื่อง admit นั้นยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่อยากทำงาน เพราะรักการทำงานหยุดงานแล้วรู้สึกว่าเคว้งเลยทำงานดีกว่านั่นเองฮะ
ค่อนข้างไม่ค่อยดีช่วงนี้ แต่ว่าไม่ไม่อยากมาชี้แจงอาการป่วยแล้วว่าเหนื่อยเหนื่อยแทนคนฟัง
เออ
ใช่เดี๋ยวก็คิดว่าเดี๋ยวจะทำอะไรให้มันดีขึ้นแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งเพราะว่าตอนนี้ก็คิดถึงงานมากๆค่ะ ยิ่งพักยิ่งแย่ มันมันรู้สึกฟุ้งซ่านอยากทำงานค่ะ
อ๋อ
ใช่
แล้วตอนนี้เราก็ใกล้แล้วจะได้ทำงานเต็มที่แล้ว
ใกล้ตายแล้วค่ะ
เฮ้ย
ใกล้ฟินแล้ว อ๋อยังยัง
ยังยัง
ขอโทษค่ะคุณพี่
ไว้สิไว้สิ
ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังยังไม่ลืมหนูนะคะ
ไหนล่ะ